ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาว่ากันที่เรื่องของหัวฉีดแก๊สนะครับ ว่ามีชุดไหนบ้างนะครับ แล้ว แตกต่างกันอย่างไรนะฮะนอกจากราคานะครับ เริ่มจากตัวที่ราคาถูกสุดก่อนเลยนะครับ ถูกสุดก่อนแล้วก็ พบเห็นก็ได้ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นหัวฉีดประเภทนี้นะครับ เป็นผมเรียกว่าหัวฉีด basic นะฮะ basic ก็คือหัวฉีดธรรมดาทั่วไปนะฮะข้อดีคือราคาไม่สูงนักซื้อหาได้ง่ายนะครับ ก็ตัวนี้ก็หลัก พันกว่าบาทนะครับ ซื้อหาจับต้องได้ง่ายนะฮะก็ ข้อดีคือราคาไม่แพงนะครับ การใช้งานเนี่ยต้องมาเจาะรูขนาด nozzle ขนาดรูหัวฉีดให้เหมาะสมกับขนาด ซี ซี ของเครื่องยนต์นะครับ ก็ ส่วนข้อเสียก็คืออายุการใช้งานเนี่ยไม่ได้ยาวนักนะครับ แล้วก็ทุกๆการใช้งานเนี่ย ทุกๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น กิโลเมตรเนี่ยควรจะมาปรับตั้ง calibrate ค่า K ของสปริงนะฮะคือมีจะมีสปริงอยู่ภายใน ภายในนี้นะครับเนี่ยฮะสปริงอยู่ในภายในไอ้ body หัวฉีดเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ค่า K สปริงเนี่ยมันเท่ากันนะครับ เท่ากันเพื่อที่ที่จะจ่ายยกฉีดจ่ายหัวฉีดได้ปริมาณแก๊สเท่ากันทุกๆหัวทุกๆสูบนะครับ ก็ทุกๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ บางคนก็ก็ใช้ไปโดยที่ไม่ได้ปรับตั้ง calibrate ใดๆเลยนะครับ มันก็ใช้ได้ฮะ เราอาจจะรู้สึกว่ามันยังใช้ได้ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยมันยกไม่เท่ากันแล้ว หัวใดหัวหนึ่งก็อาจจะทำงานหนัก อาจจะชดเชยจ่ายมากกว่าหัวอื่นๆอยู่นะครับ ซึ่ง ให้ถูกต้องจริงๆก็ควรจะ calibrate อย่างน้อยทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรนะฮะ ก็สรุปข้อดีก็คือ ซื้อได้ในราคา ไม่แพงนัก แต่ว่า service บ่อย อายุการใช้งานสั้นกว่านะครับ ก็ โอเคมาอีกหัวหนึ่งนะครับ มาถัดมาก็จะเป็นอันนี้เป็นเป็นหัวฉีดเก่าหน่อยนะฮะ แต่ว่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็อันนี้เป็นหัวฉีดฮาน่านะครับ อันนี้เป็นรางฮาน่านะครับฮาน่าก็จะเป็นมีสเปคฮาน่าแดงฮาน่าอ่าฮาน่า black ฮาน่า red ฮาน่า green ฮาน่า blue นะฮะก็แยกย่อยไปตามขนาดเครื่องยนต์ขนาด ซี ซี แรงม้าของรถที่จะนำไปใช้นะครับ หัวฉีดประเภทนี้ก็จะราคาสูงกว่าหัวฉีดแบบแรกแบบ basic ขึ้นมาอีกสักสามเท่าตัวนะครับ อันนี้หลักพันกว่าบาทนะฮะ อันนี้ก็ จะอยู่ราวๆสัก สัก สี่พัน สามพัน ปลาย สี่พัน ต้นอะไรประมาณนี้หรือ สี่พัน กลางๆนะครับแล้วแต่แหล่งนะครับ ก็ข้อดีคืออายุการใช้งานยาวนานนะครับมาก กว่า สามแสน กิโลเมตรนะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปปรับตั้งไม่ต้องไป calibrate ใดๆเลยนะฮะไม่ต้องไประหว่างการใช้งานเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับ กับการ calibrate ปรับตั้งแบบแบบแบบแรกนะฮะ ก็คือใช้กันไปยาวๆนะครับจนกว่า หัวใดหัวหนึ่งจะพังไปนะครับ ก็ จ่ายแก๊สได้อันนี้เนี่ยข้อดีด้านประสิทธิภาพนะครับก็คือเป็นหัวฉีดที่ ค่าความต้านทานต่ำก็คือเป็นหัวฉีด หนึ่งจุดเก้า โอห์มในขณะที่หัว basic เนี่ยเป็นหัวฉีด สาม โอห์มนะครับ หนึ่งจุดเก้า โอห์มเนี่ย ความหมายคือเป็นหัวฉีดที่ความละเอียดสูงนะครับ ยกเปิดปิดหัวฉีดได้เร็วนะครับ ทำไมต้องยกเปิดปิดหัวฉีดได้เร็วนะครับเพราะว่า หัวฉีดยิ่งจ่ายอันนี้จ่ายเป็น linear หรือว่าจ่ายเป็นเส้นตรงนะฮะเป็นเชิงเส้นนะครับก็จะลักษณะการทำงานมันต่างกันอยู่แล้วนะฮะก็ ยกเปิดปิดได้เร็วทันกับ หัวฉีดน้ำมันทันกับเวลาคำสั่งยกหัวฉีดน้ำมันจาก อี ซี ยู หลักนะครับหัวฉีดที่เร็ว บวกกับ อี ซี ยู แก๊สที่ประมวลผลได้เร็วทำให้อัตราเร่ง อัตราความประหยัด ก็จะดีขึ้นกว่าแบบแรกนะครับ นะมาดูที่ หัวฉีดอันที่สามนี่นะครับ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็น the best ของวงการหัวฉีดแก๊สเลยนะฮะดูหรูหราเอาการเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นหัวฉีดเคฮินนะครับเคฮินก็เราก็จะได้ยินชื่อเสียงจากเป็นหัวฉีด น้ำมันนะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตหัวฉีดน้ำมันให้กับรถยนต์ Honda นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหัวฉีดเคฮินเนี่ยก็จะอันนี้ปลั๊กของหัวฉีดเคฮินนะครับก็จะใช้ปลั๊ก Honda นะครับการจะติดตั้งก็ต้องไว wiring ปลั๊ก Honda ใส่เข้าไปด้วยนะครับก็ ข้อดีก็คือจ่ายเป็นเชิงเส้นเช่นเดียวกันนะครับแต่เคฮินเนี่ยเป็น หัวฉีดที่เป็นแบบเข็มนะครับซึ่งความละเอียดสูงมากนะครับก็ สามารถ ความสามารถในการจ่ายแก๊สสูงสุดและต่ำสุดเนี่ย ในเชิงเส้น บวกลบ ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับหัวฉีดน้ำมันนะฮะนั่นคือมันความคลาดเคลื่อนน้อยมากนะครับความคลาดเคลื่อน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะฮะ หมายความว่าหัวฉีดน้ำมันยกสมมุติว่าหัวฉีดน้ำมัน ยกได้รวดเร็วภายใน หนึ่งถึงสาม millisec เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ยกได้เทียบเท่าเลยนะครับ เรียกว่าอัตราเร่งก็จะมาดีมาไวนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานก็เกินกว่า สามแสน กิโลเมตรนะครับ ก็นิยมที่จะไปใช้ในรถ ซี เอ็น จี ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นหัวฉีดที่ทนแรงดัน ทนแรงดันแก๊สได้สูงมากนะครับ ถึงกับ ทนแรงดันได้ถึง สาม บาร์เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างระบบ ซี เอ็น จี เนี่ยจะจะจะมีแรงดันสูงกว่า แอล พี จี นะครับ หัวฉีดประเภทนี้จึงนิยมเอาไปใช้กับรถ ซี เอ็น จี ด้วยนะครับ ก็ในชุดนี้เนี่ยเป็นชุด ตัวนี้ผมเก็บเอาไว้นะครับ เป็น ยังไม่ได้ติดตั้งรถคันไหนนะครับ ก็เก็บเอาไว้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะ เป็น ชุดมาจากที่ โอ อี เอ็ม ให้กับปริ้นนะฮะ นี่นะฮะ ให้ดูนะ รางจะเป็นรางปริ้นนะครับ อันนี้ตามสเปคก็คือเป็นเคฮินจุดส้มนะครับ จุดส้มก็คือตามสเปคแล้วจะจ่าย มีขนาด ซี ซี ที่หัวฉีดเนี่ย หกสิบสาม ซี ซี ต่อหัวนะครับ ก็สูงขึ้นไปกว่านี้ก็ก็ก็จะเป็นจุดเหลืองนะครับ จุดเหลืองก็จะ เจ็ดสิบสาม ซี ซี นะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารถเล็กๆก็อาจจะเป็นจุดฟ้านะฮะ ผมใส่ เอ็ม จี สาม อยู่ก็จะเป็นจุดฟ้านะครับ จะจ่ายได้อันนั้นน่าจะ ห้าสิบสอง ซี ซี นะครับ ต่อหัวนะครับ ก็อันนี้ก็เหมาะกับรถ ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ซี ซี ขึ้นมาจนเกินกว่า สองพัน ซี ซี ขึ้นไปนะฮะ ก็ ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ซี ซี ก็ยังใช้ได้นะครับ ราคาของเคฮินตัวนี้เนี่ย ฮาน่าเนี่ยสูงกว่าหัวฉีดเบสิกเนี่ยสามเท่านะครับ ส่วนเคฮินเนี่ยสูงกว่าพวกนี้เท่าตัวนะครับ อันนี้ อันนี้ สามพัน ปลาย สี่พัน ต้นๆ หรือกลางๆเนี่ยเคฮินก็จะไปอีกเท่าตัวเลยนะครับ ในในของใหม่นะฮะ ไปรางละ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน กันเลยนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยราคาสูงกว่านี้อีกนะฮะ คราวนี้เนี่ย ก็ อยู่ที่ ดุลพินิจแล้วว่าเราจะติดตั้งแล้วเราใช้อุปกรณ์แบบไหนนะครับ ถ้าเราเลือกแบบเบสิกเราก็ต้อง อ่า เพิ่มความถี่ในการ service ในการดูแลปรับตั้ง calibrate มันหน่อย มันก็จะใช้ได้ดีไปยาวๆ กว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรเช่นกันนะครับ ต้องต้องต้องหมั่น calibrate นะครับหรือว่าถ้าเราจ่ายได้เราอัปเกรด เรามาเป็นฮาน่า นะครับ ที่เราจะใช้งานไปโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลา service สมมุติว่าบ้านเราอยู่ไกลจากอู่ติดตั้งนะครับ เราก็จะไม่เสียเวลาในจุดนี้นะครับ แล้วมันก็ให้ความเสถียรความประหยัดมากกว่ากันด้วย เพราะว่าระหว่างที่ใช้งานไปเนี่ย มันไม่มีกลไกใดๆที่จะ ล้าหรือว่าทำให้มันฉีดจ่ายเชื้อเพลิงได้ แย่ลงนะครับ มันก็จะคงที่สม่ำเสมออยู่จนหมดอายุการใช้งานของมันก็คือจนพังไปนะครับ ส่วนประเภทนี้ก็คือ เน้นท่านที่ติดแก๊สแล้วต้องการ performance ของรถนะครับ ต้องการอัตราเร่ง ต้องการ ความเสถียรถึงขั้น สูงสุดอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น Keihin ได้นะครับ แต่ในด้านการใช้งานทั่วไประหว่าง Hana กับ Keihin ก็ไม่ได้แตกต่างมากนะครับ Hana ก็เป็นหัวฉีดที่ อยู่ในกลางๆค่อนข้างสูงนะครับ เรียกว่า Hana เนี่ยอยู่ในเกรด A นะฮะ Keihin เนี่ยจะเป็น A บวกนะครับ เพราะนั้นก็เลือกตามกำลังทรัพย์ แล้วก็เลือกตามความต้องการ ตามความเหมาะสมนะครับ และเงินในกระเป๋านะครับ ก็ฝากแนะนำกันเท่านี้นะครับ